ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านทองวัชรินทร์บางกะปินะครับซึ่งเป็นร้านที่ผมเคยซื้อทองคำแท่งลงทุนแต่ว่าตอนนี้ขายไปหมดแล้วเดี๋ยวเรามาขอความรู้จากเจ้าของร้านกันว่าคนที่เขาจะซื้อทองเนี่ยเขาต้องรู้อะไรบ้างเป็นแบบพื้นฐานเลยครับเริ่มจากคำถามแรกจริงไหมครับที่ร้านทองเนี่ยจำเป็นต้องมีป้ายแบบนี้ร้านไหนไม่มีป้ายแบบนี้ค่อนข้างสุ่มเสี่ยง
จริงค่ะ อย่างแรกที่เข้ามาในร้านทองสังเกตง่ายๆเลยนะ ป้ายร้านชัดเจน ป้ายที่อยู่ร้านชัดเจน ป้ายสมาคมผู้ค้าทองคำต้องชัดเจน มาซื้อทอง 1 วันนี้ราคาทองเท่าไหร่ เช็คกันง่ายๆเลย เข้าเว็บไซต์สมาคมทองคำก็จะมีประกาศอยู่ในเว็บไซต์เลย 2 ความชัดเจนของราคาค่ากำเนิดจะเขียนไว้ อย่างเช่น เส้นนี้นะคะที่ป้ายก็จะมีบอกไว้เลยว่าค่ากำเนิดเส้นนี้เท่าไหร่ น้ำหนักต้องชัดเจน ทองเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ มาตรฐานประเทศไทย 96.5% อันนี้คือมาตรฐานนะคะ
ถ้าต่ำกว่านี้ล่ะครับ
ไม่ได้มาตรฐานค่ะ <laughs> ควรหลีกเลี่ยงเขาชั่งให้ดูด้วย
<laughs>
ถ้าเขาไม่ชั่งให้ดูก็ขอหน่อย1บาท 15.16 กรัม ต้องไม่ต่ำกว่านี้ค่ะ
พี่หญิงครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะซื้อทองเพื่อที่จะแบบอนาคตอาจจะไปขายเอาเงินมาหมุนอย่างเงี้ยเป็นทรัพย์สินให้ลูกหลานควรซื้อทองคำแท่งหรือทองรูปพรรณครับ
ค่ะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ ถ้าซื้อในลักษณะการลงทุนควรซื้อเป็นทองคำแท่งค่ะ เพราะว่าทองรูปพรรณซื้อแล้วมีค่ากำเนิดจะบวกเยอะกว่าทองคำแท่ง แล้วเวลาขายก็จะโดนหักค่ายุบหลอมเยอะกว่าทองคำแท่ง เพราะฉะนั้นซื้อเป็นทองคำแท่งคุ้มกว่าค่ะ ทองรูปพรรณเนี่ยนะคะ ความคุ้มค่าของเขาคือการได้ใส่แล้วสวยงาม ความคุ้มค่าอยู่ที่การได้ใช้งานแล้วค่ะ
ค่ากำเนิดทำไมไม่เรียกว่าค่าแรงช่างเรียกว่าค่ากำเนิดทำไม
จริงๆ ค่ากำเนิดเนี่ยมีอยู่ในพจนานุกรมเลย แปลว่าค่าแรงสำหรับการขึ้นตัวเรือนงาน ทองเงินนาคหรือใดๆก็ตาม เรียกว่าค่ากำเนิดค่ะ
จ่ายเงินซื้อทองเรียกค่ากำเนิดจ่ายเงินซื้อเมียเรียกค่ากำหนัดครับ
จะดีเหรอคะ
แล้วถ้าเกิดสมมติเรามีทองรูปพรรณอยู่แล้วระหว่างเปลี่ยนเป็นเส้นใหม่กับขายคืนอันไหนคุ้มกว่าครับ
เหมือนกันนะคะ คือว่าเวลาเอาทองมาเปลี่ยนก็คือเราต้องรับซื้อก่อน แล้วก็ซื้อใหม่มีค่ากำเนิดใช่ไหมคะ แต่ในลักษณะการเปลี่ยนส่วนใหญ่ที่ร้านนะคะ ก็จะคืนของเก่าให้เยอะนิดนึง ของใหม่ก็ลดค่ากำเนิดให้เยอะหน่อยนึง ก็เลยถูกกว่าค่ะ
ทองที่แบบอายุเยอะๆแล้วไม่มีใบรับประกันอย่างเงี้ยครับพี่รับซื้อไหมครับตามร้านทองทั่วไป
รับซื้อค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาเผาไฟดูสี แค่นี้ก็พอเช็คเบื้องต้นได้นะคะ ว่าสีทองสุกแค่ไหนเหลืองแค่ไหนก็ให้ตามราคาทองเช่นเดียวกันค่ะ
เข้าร้านทองแล้วกลัวโดนค่ากำเนิดเยอะมีวิธีคำนวณเบื้องต้นไหมครับ
คือจริงๆมีมาตรฐานอยู่แล้วหนึ่งอย่างที่บอกต้องฉลากชัดเจนไม่โดนบวกไปมากกว่านี้ก็ต่อรองกันได้อยู่แล้วร้านทองก็ยินดีลดให้อยู่แล้วค่ะ
ค่ากำเนิดยังมีมาตรฐานทำไมค่ากำหนัดไม่มีมาตรฐานล่ะครับทองที่ราคาถูกที่สุดในร้านทองเนี่ยราคามันเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะอย่างตอนนี้ทางร้านมี 0.6 กรัมนะคะเป็นแหวนค่ะราคาทองวันนี้อยู่ที่ 40,000 กับ 900 หารตามสัดส่วนมาแล้วบวกค่ากำเนิดแล้วอยู่ที่ประมาณเกือบๆ 2,000 ค่ะมันขายต่ำกว่าราคาทองไม่ได้นะคะ
เปอร์เซ็นต์ทองมันคืออะไรอะครับ
เปอร์เซ็นต์ทองก็คือความบริสุทธิ์ของทองคำที่อยู่ในทองนี่แหละนะคะรูปพรรณเนี่ยอย่างประเทศไทยมาตรฐานก็คือ 96.5 นั่นคือทองสร้อยทองผลิตจากทองคำบริสุทธิ์ 96.5% อย่างนี้เป็นต้นค่ะ
ทองที่ต่ำกว่า 96.5 ขายไหมครับ
มีค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะทำในรูปแบบของจิวเวลรี่ต่างๆ อย่างเช่น ประดับพลอยสร้อยแหวนอะไรต่างๆ ก็คือจะต้องใช้ทองที่ต่ำกว่า 96.5 เพื่อความแข็งแรงค่ะ
ถ้าอยากจะเอาทองมาขายเป็นแหวนทองติดเพชรเราต้องไปร้านทองหรือร้านเพชร
ร้านทองก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นเพชรแท้ก็ไปร้านเพชรก็ได้ค่ะ แต่ถ้าไม่แท้ก็มาร้านทองค่ะ
<laughs> เราจะรู้ได้อย่างไรว่าใบรับประกันทองที่ออกจากร้านเนี่ยเป็นของแท้หรือของจริง
ใบรับประกันที่ออกจากร้านไม่สำคัญเท่าตัวการันตีในสร้อยค่ะ เดี๋ยวขอเส้นหนึ่งค่ะแอดมิน ในสร้อยทุกชิ้นนะคะ ในทุกชิ้นไม่ว่าสร้อยคอสร้อยข้อมือแหวนก็ตามใด ๆนะคะจะต้องมีอยู่ทั้งหมดประมาณ
ครับ
3 ส่วน ส่วนที่ 1 คือตัวนี้เป็นภาษาจีนนะคะ เป็น trademark ของโรงงานผู้ผลิต อันนี้การันตีที่
ครับ
1สำคัญที่สุด อันที่ 2 ต้องมีเปอร์เซ็นต์ทอง 96.5 ตอกไว้ส่วนใดส่วนหนึ่งบริเวณแถวๆนี้แหละนะ ถ้าเอากล้องส่องจะเห็นนะคะ จะมีคำว่า 96.5 อยู่ชัดเจน
ครับ
ส่วนที่ 3 เป็นสัญลักษณ์ของร้านร้านนั้นๆ อย่างเช่นร้านพี่ก็ตอกไว้ที่ตะขอ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีนะคะ 7 ปี 10 ปี ตัวนี้จะยังต้องชัดเจนอยู่ค่ะ ส่วนใบรับประกันของทางร้านอย่างเช่นของร้านนี้นะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้จำได้ว่าเราซื้อที่ไหน เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ อันนี้ที่เราจะออกให้ลูกค้าไว้ดูเฉยๆค่ะ
ทำไมเพิ่งซื้อแหวนออกจากร้านทองปุ๊บไปลงรับจำนำเขาบอกว่ามันบุบค่ะประสบการณ์ตรง
ข้อที่ 1 เลยมันบุบจริงหรือเปล่า ถ้ามันบุบจริงเราคงต้องเห็นเนาะ บางทีทอง 96.5 เนี่ยนะคะ ลูกค้าเผลอนิดเดียวไปกระแทกมันก็บุบได้ แต่ทีนี้จะบอกว่าบุบไม่บุบมันไม่สำคัญเท่าน้ำหนักครบหรือเปล่า ถึงแม้จะบุบจะขาดจะอะไรก็แล้วแต่แต่น้ำหนักครบก็ยังคงเป็นทองคำที่น้ำหนักครบได้ตามราคาอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ซื้อทองออนไลน์เสี่ยงไหมครับ
เอาจริงๆ ตอนนี้พี่ว่ามันก็เสี่ยงเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเราควรจะต้องดูความน่าเชื่อถือของร้าน ทีนี้พอเป็นออนไลน์ปุ๊บเราไม่เห็นของจริงตรงนี้มันก็เลยเป็นความเสี่ยงค่ะ
ขอขอบคุณร้านทองวัชรินทร์ด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแบบ no sponsor นะครับ ผมมาถ่ายที่นี่เพราะว่าผมเป็นลูกค้าที่นี่นะครับ แล้วก็ไม่รู้จักเจ้าของทองร้านอื่นแล้วครับ